สวัสดีแฟนบอลแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดทุกท่านนะครับสำหรับคลิปนี้เราก็มาสรุปประเด็นเรื่องราวข่าวสารของสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดที่น่าสนใจในรอบวันเหมือนอย่างเช่นเคยนะครับ ก่อนที่ไปข้อมูลกันแบบเต็มครับก็ฝากกันด้วยครับในเรื่องของ Facebook ช่อง YouTube แล้วก็เชียร์มันสะใจครับถ้าใครสนใจก็สามารถแอด ไอ ดี ไลน์ได้ที่ลิงก์ด้านล่างได้เลยนะครับ มาเริ่มกันที่เรื่องแรกนะครับเป็นบทสัมภาษณ์หลังเกมนะครับก็แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเนี่ยพ่ายต่อเวสต์แฮมไปนะครับในศึกคาราบาวครับก็เป็นการร่วงรอบสามศึกคาราบาวครับในช่วงค่ำคืนที่ผ่านมานะครับ โอเลกุนนาร์โซชาเนี่ยได้ออกมาให้สัมภาษณ์อย่างไรกันบ้างโอเล่บอกว่ามันเป็นเรื่องของการขาดการทำประตูครับเป็นการเริ่มต้นที่ช้ามากอีกครั้งแล้วก็เรื่องนี้มันต้องถูกเน้นย้ำเป็นประจำซึ่งพวกเขาเนี่ยได้ประตูขึ้นนำก่อนแต่ว่าหลังจากนั้นเนี่ยเราก็เล่นได้ดีขึ้นแบบเรื่อยๆเป็นระยะเวลานานสถิติเนี่ยมันก็ไม่ได้มีความหมายอะไรสักเท่าไหร่เมื่อคุณเนี่ยยิงไปทั้งหมดยี่สิบเจ็ดครั้งพวกคุณเนี่ยก็คงรู้ว่านักเตะพยายามทำผลงานอย่างเต็มที่แล้วเราเนี่ยไม่ได้สร้างสรรค์โอกาสดีๆในเกมนัดนี้แต่เราเนี่ยสร้างแรงกดดันใส่พวกเขาได้ตลอดนะครับเมสันกินวูดเนี่ยมีโอกาสดีๆอยู่บ้างนะครับแต่ว่าบางครั้งเนี่ยความกดดันก็ไม่ได้ช่วยอะไรเลยนะครับแน่นอนว่าช่วง สองถึงสาม นาทีสุดท้ายเนี่ยพวกเราพยายามโหมกระหน่ำบุกเข้าใส่แล้วก็พวกเขาเนี่ยมีโอกาสยิงประตูเพิ่มเช่นเดียวกันนะฮะเส้นทางในซีซั่นนี้ยังอีกยาวไกลครับเรายังมีอีกหลายเกมแล้วก็ทำสิ่งที่เรากำลังทำอยู่คือการพยายามเก็บผลการแข่งขันให้ดีที่สุดตอนนี้เราตกรอบรายการนี้ไปแล้วนะครับซึ่งเป็นเรื่องที่ไม่ดีสักเท่าไหร่แต่เราเนี่ยจะไปโฟกัสวันถัดไปแทนนะครับหรือว่าโปรแกรมนัดหน้าแทนนะฮะนี่คือบทสัมภาษณ์ของโอเลกุนนาร์โซชานะครับที่ได้มีการให้สัมภาษณ์หลังเกมเกี่ยวกับเรื่องของผลงานภาพรวมนะฮะ แต่ทีนี้ครับก็เดี๋ยวเรามาพูดถึงในเรื่องของอองโตนี่มาร์กซิยาลกันนะครับซึ่งอองโตนี่มาร์กซิยาลเนี่ยนะครับก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งแข้งที่มีการพูดถึงกันหลังเกมเยอะมากๆแล้วก็วิจารณ์ไปในทิศทางด้านลบด้วยนะครับสำหรับอองโตนี่มาร์กซิยาลซึ่ง โอเลกุนนาร์โซชาเนี่ยก็ได้มีการให้สัมภาษณ์ถึงเรื่องของกองหน้ารายนี้ครับว่าผมคิดว่ามันไม่ถูกต้องนะครับที่จะไปพูดถึงนักเตะรายบุคคลอองโตนี่มาร์กซิยาลเนี่ยก็เหมือนกับทุกคนในทีมนั่นแหละเรามีจังหวะที่เล่นได้ดีแต่ว่าขาดความเด็ดขาดแล้วก็มาร์ซิยาลเนี่ยรู้ว่าต้องการอะไรจากเขานะครับถ้าเขาทำงานหนักต่อไปแล้วก็เขาเนี่ยจะได้โอกาสแบบต่อเนื่องอย่างแน่นอนนะครับก็พูดในเชิงแบบปกป้องแล้วกันนะครับแต่ว่าเบื้องลึกเบื้องหลังเราก็ไม่ทราบว่าโอเล่อาจจะไปจัดการแบบไหนก็รอติดตามกันดูนะครับและอีกส่วนหนึ่งครับก็มีคำวิพากษ์วิจารณ์จากอดีตนักเตะชื่อดังนะครับที่ณปัจจุบันเนี่ยก็เป็นกูรูชื่อดังไปแล้วครับอย่างดีออน รับบินนะครับได้มีการพูดถึงอองโตนี่มาร์ซิยาลในเกมดังกล่าวด้วยนะครับซึ่งเขาเนี่ยมีการให้สัมภาษณ์ว่าเราเนี่ยต้องได้เห็นอะไรบางอย่างมากกว่านี้จากอองโตนี่มาร์ซิยาลนะครับเราเคยพูดถึงกันหลายต่อหลายครั้งก่อนหน้านั้นแล้ว ซึ่งผมอยากเห็นเขามุ่งมั่นแล้วก็ส่งบอลสู่ก้นตะข่ายให้เยอะกว่านี้ เขาไม่ได้ทำผลงานมากพอตั้งแต่ย้ายมาร่วมทีม Manchester United มันก็มีช่วงที่ดูดีอยู่บ้างครับทำให้คุณเนี่ยคิดว่านี่คือจุดเริ่มต้นของอะไรบางอย่าง จากนั้นเขาก็ไม่ได้มีอะไรเพิ่มเติมหลังจากนั้นเลย ภาษากายของเขาเนี่ยมันเป็นเรื่องที่แย่มากๆครับที่เราได้เห็นกัน มาร์ซิยาลเนี่ยไม่อยากวิ่งไปรอบๆนะครับหรือว่าใช้พละกำลังมากเกินไป แล้วก็ทำงานหนักเพื่อเป็นหมายเลขเก้าให้กับ Manchester United ซึ่งมันก็มีหลายจุดในเกมนะครับที่ Manchester United เนี่ยทำได้ไม่ดีพอ ส่วนพื้นที่สุดท้ายเนี่ยพวกเขาเนี่ยก็แย่จริงๆนั่นแหละ อย่างที่เราได้เห็นกันในเกมดังกล่าวนะครับที่แพ้ต่อเวสต์แฮมนะฮะ และนี่คืออดีตนักเตะหรือว่ากูรูชื่อดังที่มีการให้สัมภาษณ์เกี่ยวกับเรื่องนี้ เกี่ยวกับเรื่องของภาษากาย หรือว่าการแสดงออกผลงานภาพรวมของอองโตนี่มาร์ซิยาลที่ผลงานไม่ดีนะครับ ส่วนเรื่องราวของเอเดสันคาวานี่ครับโอเลกุน่าโซชาเนี่ยก็ได้ออกมาเปิดเผยเกี่ยวกับความฟิตความพร้อมของเอเดสันคาวานี่ครับว่านักเตะรายนี้จะพร้อมตอนไหนนะครับ ซึ่งภาพรวมเนี่ยเจ้าตัวเนี่ยกำลังทำงานอย่างหนักนะครับ เพื่อให้มันออกมาดูดีที่สุดนะครับ ก็รอดูกันว่าจะกลับมาได้ตอนไหน ส่วนในรายของมาคารัตฟอร์ดนะครับโอเล่บอกว่าผมไม่คิดว่าเราจะได้เห็นมาคารัตฟอร์ดจนกว่าจะผ่านพ้นช่วงโปรแกรมทีมชาติเลยนะครับ ก็รอกันอีกสักพักใหญ่สำหรับมาคารัตฟอร์ด ส่วนเอเดสันคาวานี่ก็เร็วๆนี้เราน่าจะได้เห็นผลงานกันนะครับ หรือว่าเห็นทางคาวานี่กลับมาลงสนามได้อีกครั้ง ส่วนเรื่องราวต่อมาครับเรามาตัดเกรดหลังเกมกันหน่อยนะครับ ที่เราพบกับเวสต์แฮมกันไปนะครับในศึกคาราบาวครับ ตำแหน่งแรกครับตำแหน่งผู้รักษาประตูครับดีเนอร์สันได้ไปเจ็ดนะครับ จังหวะที่เสียประตูเนี่ยมันก็ยากจริงๆนะครับ แต่ว่าก็มาโชว์ความเหนียวหนึบสามครั้งเน้นๆในช่วงของท้ายเกมกันไปนะครับตำแหน่งต่อมาครับก็เป็นตำแหน่งแนวรับนะฮะสำหรับเดียโกดาโลเนี่ยได้ไปหกนะครับ เดียโกดาโลเติมเกมรุกได้ค่อนข้างโอเคครับแต่ว่าต้องมีการเพิ่มเติมเกี่ยวกับการเปิดบอลที่แม่นยำมากขึ้นกว่านี้ครับส่วนในรายของอิลิกบายี่เนี่ยนะครับได้ไปเจ็ดครับก็ถือว่าทำได้ดีพอสมควรนะครับในเกมนัดแรกในช่วงซีซั่นนี้มีความปราดเปรียวนะครับแล้วก็เล่นกับบอลได้ดีช่วยบล็อกจังหวะสำคัญได้นะครับในรายของวิกตอร์ลินเดเลิฟครับได้ไปหกครับเข้าไปบีบพื้นที่คู่แข่งช้าในบางจังหวะนะครับบางจังหวะก็ถึงขั้นที่เสียประตูนอกนั้นก็เล่นพอใช้ได้นะครับ แล้วก็อเล็กเตเลสนะฮะได้ไปสี่ครับก็ถือว่าเป็นผลงานที่ไม่ค่อยโอเคสักเท่าไหร่นะครับในจังหวะที่เสียประตูปล่อยคู่แข่งเนี่ยเลี้ยงผ่านไปง่ายจนเกินไปครับจังหวะเปิดบอลก็ไม่ค่อยได้ลุ้นสักเท่าไหร่ด้วยนะครับในตำแหน่งกองกลางครับอย่างเช่นเนมันยามาติดเนี่ยก็ได้ไปหกครับ ครึ่งแรกเนี่ยก็ถือว่าทำได้ดีเลยนะครับแต่ว่าพอมาครึ่งหลังเนี่ยฟอร์มก็ drop ไปบ้างเล็กน้อยนะครับแต่ว่าการคุมจังหวะก็ถือว่าโอเคการผ่านบอลไปข้างหน้าเนี่ยในบางจังหวะก็ถือว่ายังทำได้ดีอยู่นะครับส่วนในรายของดอนนี่ฟานเดอร์เบกเนี่ยก็ถือว่าฟอร์มโดดเด่นพอสมควรครับการออกบอลเร็วแล้วก็ไหลลื่นเคลื่อนที่อยู่ตลอดเวลาครับมีจังหวะเปิดบอลสวยๆพยายามยิงไกลนะครับแม้ว่าทีมจะพ่ายแพ้ไปแต่ว่าก็ มีเรื่องของผลงานดีไม่ใช่น้อยเลยนะครับฮวนมาต้าครับได้ไปหกครับก็พยายามที่จะอาศัยความเก๋าลงมาช่วยเชื่อมเกมครับแต่ว่าก็ถือว่ายังทำอะไรแบบเด็ดขาดไม่ได้ครับแต่ภาพรวมก็ถือว่าโอเคอยู่นะครับในรายของเจดอนซานโชครับได้ไปหกนะครับในเกมนัดนี้นะฮะถ้าเกิดตัดเรตติ้งออกมาครับก็มีการกล้าเลี้ยงกล้าลุยมากขึ้นนะครับแต่ว่าทีมยังคาดหวังจากเขาอะไรมากไม่ได้ครับต้องใช้เวลาปรับตัวกันต่อไปแล้วก็รายอย่างอองโตนี่มาร์เซียลครับได้ไปสี่ครับมีจังหวะทำเสียบอลง่ายๆขาดความขยันนะครับแล้วก็ไม่ต้องอธิบายอะไรมากมายครับเกี่ยวกับมาร์เซียลในเกมนัดนี้นะครับ ส่วนเมสันกรีนวูดก็ลงมาแล้วก็ยกระดับเกมรุกได้อยู่นะครับมีจังหวะการลุ้นประตูนะครับแล้วก็กดดันแนวรับบรูโน่เนี่ยก็มีลุ้นอยู่นะครับเรื่องความทุ่มเทเต็มที่ก็เหมือนเดิมนะครับสำหรับบรูโน่เฟอร์นันเดสลงมานะครับแล้วก็อันโตนี่อิลังกาก็ถือว่าเวลาน้อยจนเกินไปนะครับ ส่วน ห้า ประเด็นหลังเกมมีอะไรที่จะต้องพูดถึงกันนะครับประเด็นเรื่องแรกนะครับก็คือเรื่องของจุดโทษนะครับซีซั่นนี้แมนยูดูแล้วเนี่ยจะมีการเรียกจุดโทษที่ค่อนข้างยากนะครับซึ่งในช่วงฤดูกาลนี้ครับทาง Manchester United เนี่ยก็โดนบอกปัดเรื่องของการเป็นจุดโทษเนี่ยหลายครั้งเหมือนกันนะครับส่วนทางกับซีซั่นก่อนนะครับที่มักจะมีการเรียกจุดโทษได้มากมายเลยทีเดียวนะครับแมตช์นี้ก็ดูเหมือนจะเป็นแมตช์ที่ไม่เข้า เรื่องของ Manchester United สักเท่าไหร่นะครับในเรื่องของการเรียกจุดโทษนะครับในจังหวะที่เจสซี่ลินการ์ดเนี่ยโดนมาร์คเดอเบอร์ดึงล้มในกรอบเขตโทษในช่วงครึ่งแรกครับแต่ว่าโจนาธานมอสเนี่ยกรรมการในเกมนี้ก็ไม่ได้มีความรู้สึกแบบมันควรที่จะเป็นลูกจุดโทษเลยนะครับนี่คือเรื่องแรกที่เรามาพูดถึงกันสองก็คือฮวนมาต้าครับที่ได้รับโอกาสในเกมวันนี้ก็อาจจะหมดแล้วหรือเปล่านะครับสำหรับฮวนมาต้านะครับนะก็เป็นไปตามวัยนะครับสำหรับฮวนมาต้าเนี่ยมีโอกาสสร้างความประทับใจให้กับโอเล่กุนนาโซชาในนัดนี้ครับโดยการรับโอกาสลงเล่นเป็นตัวจริงนะครับถึงแม้ว่าเจ้าตัวเนี่ยจะพยายามเต็มที่แล้วนะครับแต่ว่าสุดท้ายผลงานภาพรวมเนี่ยทีมก็แพ้กันไปในเกมนัดนี้นะครับสำหรับฮวนมาต้าเนี่ยสร้างสรรค์โอกาสได้ถึงสามครั้งครับในช่วงที่อยู่ในสนามครับแต่ว่ามันก็ไม่ได้สร้างอะไรถึงความเปลี่ยนแปลงมากมายนะครับเพราะฉะนั้นมันก็ไม่ใช่เรื่องแปลกที่ฮวนมาต้าเนี่ยจะโดนเปลี่ยนตัวออกไปนะครับแล้วก็ส่งทางเมสันกรีนวูดลงมานะครับ ประเด็นที่สามครับก็คือฟอร์มการเล่นของอองโตนี่มาร์ซิยาลนะครับแฟนบอลของแมนยูหลังเกมเนี่ยก็แน่นอนครับมีการโถมใส่มาร์ซิยาลค่อนข้างเยอะนะครับเรื่องของศักยภาพเรื่องของความกระตือรือร้นภาษากายนะครับแล้วก็ผลงานภาพรวมที่ไม่สม่ำเสมอนะครับนัดนี้เจ้าตัวได้รับโอกาสแต่ว่าสุดท้ายก็ยังมัดใจแฟนผีแล้วก็โอเลกุนนาโซชาไม่ได้อีกนะครับก็ ยังดำดิ่งอยู่ต่อไปแบบเรื่อยๆนะครับส่วนในประเด็นที่สี่ก็คือดอนนี่ฟันเดอร์เบกนะครับเกมวันนี้ก็ดูดีขึ้นครับดอนนี่ฟันเดอร์เบกได้รับโอกาสลงเล่นเป็นตัวจริงเพียงแค่สองครั้งในช่วงซีซั่นนี้แน่นอนครับว่าเขาก็พยายามทำงานอย่างหนักนะครับเพื่อ ทำให้โอเล่ได้เห็นให้แฟนบอลได้เห็นเกี่ยวกับศักยภาพของเขานะครับแล้วก็อันนี้ก็ถือว่าโอเคเลยในเรื่องของการที่มีส่วนร่วมเกี่ยวกับแนวรุกนะฮะเรื่องของความยอดเยี่ยมเนี่ยแน่นอนครับทั้งเรื่องของการครองบอลคุมจังหวะแล้วก็ผ่านบอลที่แม่นยำแถมทั้งยังมีการคอยเชื่อมเกมระหว่างเกมรุกกับเกมรับได้ดีอีกด้วยนะครับนี่คือผลงานของดอนนี่ฟันเดอร์เบกก็ถือว่าดูดีขึ้นหน่อยนะครับเล็กน้อยส่วนเรื่องสุดท้ายครับก็คือถ้วยแรกของแมนยูในช่วงซีซั่นนี้ตกรอบไปแล้วนะครับหนึ่งถ้วยนะครับแมนยูเนี่ยเคยทำผลงานได้ดีนะครับเมื่อทะลุเข้ารอบรองชนะเลิศรายการนี้สองฤดูกาลที่ผ่านมานะครับแต่สำหรับซีซั่นนี้พวกเขาเนี่ยก็อาจจะไปไวหน่อยนะครับแน่นอนว่าโอเลกุน่าโซชาเนี่ยอาจจะต้องกังวลเกี่ยวกับเรื่องของโปรแกรมที่มันอัดแน่นกันนะครับมันก็เลยส่งผลให้มีการปรับเปลี่ยนนักเตะนะครับแต่จะว่าไปแล้วครับหากมองถึงขุมกำลังของแมนยูในเวลานี้ภาพรวมต้องบอกเลยว่ามันแน่นทุกตำแหน่งอยู่แล้วนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยจึงไม่มีความจำเป็นที่จะต้องกังวลเกี่ยวกับเรื่องของโปรแกรมเพราะว่ามันสามารถ rotation ได้ดีกว่านี้นะครับนะหรือว่า rotation อย่างไรมันก็ลงตัวอยู่ดีเพราะว่าพวกเขามีนักเตะชั้นดีมากพอทั้งตัวจริงแล้วก็ตัวสำรองนะครับแต่สุดท้ายเนี่ยก็มันก็มีหลายๆเหตุผลแหละทั้งเรื่องของผลงานของนักเตะรวมถึงเรื่องของการทำหน้าที่ของโอเล่ทำให้แมนยูไม่ได้ไปต่อกันไปนะครับตกรอบกันไปเรียบร้อยนะฮะโอเคครับก็สำหรับคลิปนี้หมดแล้วนะครับนี่คือเรื่องราวของสโมสร Manchester United ที่น่าสนใจสำหรับคลิปนี้ลากันไปก่อนใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยแล้วกันนะครับขอบคุณมากครับแล้วเจอกันคลิปหน้านะครับ